สวัสดีครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับพาเพื่อนๆมาติดตามนะครับ ดูกัน นี่คือพุทรานะครับเพื่อนๆ ที่เราได้กระเทาะเมล็ดวันนั้นนะครับ นี่ก็ผ่านมา 5-7 วันแล้วเนาะ เรามาติดตามกันครับ ว่าเขางอกไปถึงไหนแล้วนะ ทีนี้ถ้าเขาเกิดมาเป็นต้นแล้วนะครับเราก็จะแยกลงถุงได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูกันเพื่อนๆ นี่ครับ มีเริ่มปริออกมานะครับเพื่อนๆนะ มีเริ่มปริออกมาด้วย แล้วก็ ที่กระเทาะออกจากเมล็ดไม่ได้นะครับ ก็จะมีเชื้อราปนมาด้วย ดังนั้นเพื่อนๆนะ ถ้ากระเทาะออกจากเมล็ดไม่ได้ก็ ยังไม่แนะนำให้มาใส่รวมนะครับ มันจะมีเส้นใยเชื้อราด้วยนะเนี่ย เมล็ดที่เรากระเทาะแล้วแตกนะครับก็เน่าเปื่อยนะครับ ดังนั้นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เช่นแตกเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เพื่อนเอามาไว้นะ ดูเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับเพื่อน เขาก็ยังเต็มดีอยู่ครับ เมล็ดที่แตกก็คาดว่าเขาก็จะมีเส้นใยเจริญเติบโตเหมือนแบบ รำข้าวใช่ไหมเพื่อนเนาะปลายข้าวน่ะ แกลบอย่างเงี้ยนะครับที่มีจมูกข้าวอยู่เขาจะเจริญเติบโตไหม ความคิดของเราคือน่าจะเจริญเติบโตนะครับเราใส่ไว้ แต่ปรากฏว่า เปื่อยหมดเลยครับ เมล็ดที่แตกนี่จะ ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยเพื่อนนะเปื่อยเลย ก็เหลือเมล็ดที่สมบูรณ์ไว้อยู่นะครับ ทางนี้แหละครับ นี่เมล็ดที่แตกนะ ตอนแรกคิดว่าจะปริเกิดครับเลยลองบีบๆดู ปรากฏว่าเละครับ เละครับ <laughs> เละเลยเพื่อนๆ ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะพุทรานี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ก็ยังมีเมล็ดที่สมบูรณ์อยู่นะครับ เราก็ ปิดเก็บความชื้นให้เขาเจริญเติบโตต่อเนาะ นะครับ นี่ครับ การกระเทาะเมล็ดพุทราเนาะ เขาบอกว่า5วันนะครับ ก็จะเริ่มเห็นต้นออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็ประมาณ7วันแล้วครับ ยังไม่เห็นต้นออกมาเนาะแล้วก็ เจอเมล็ดที่แตกนะครับ ก็เน่าไปหมดเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้ต่อนะครับ อีกสัก 2-3 วันนะ แล้ววันนี้ครับ เราก็จะกระเทาะเมล็ดพุทราเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆเราจะปลูกพุทราเพื่อเป็นต้นพันธุ์นะครับ พุทราพันธุ์ดีที่เราอยากปลูกกันนะ วันนี้นะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ